สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ณตอนนี้เรียกว่าเป็นเทศกาลเจนนี่กลายเป็นหนึ่งใน creator แล้วก็แม่ค้าไลฟ์สดที่ตอนนี้ต้องยอมรับทรงอิทธิพลที่สุดบน TikTok
ครับผม
ใช่
ถูกต้องไหมฮะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เอาจริงๆยอดหนูขนาดที่อันนี้คือยอดที่มันก็จะไหลไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
มันก็มาไปเรื่อยๆ
เรื่อย
ค่ะ
แล้วเธอบูมเธอก็ต้องแบก
แบกค่ะแบกยอดขายแบกสินค้าแบกไฟแบกกระมังแบกหมดค่ะ
ยอดขายอย่างนี้ไปตลอดเลย
ไอ้บุมวันนั้นมารายการฉันยังบอกว่าเราชีวิตลำบากชีวิตไม่เหลืออะไรเลยโดนโกงไป
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านั้นใช่ไหม
ชีวิต
นี่ไง
บูม
หล่อนพลิกขึ้นมาเพราะเทศกาลเจนนี่เลยเหรอ
ๆใช
ใช่ก็วันนั้นน่ะหนูไปไลฟ์กับเจนวันแรกแล้วก็มา
่
อืม
ออกรายการแม่เลยแล้ว
อืม
อ่า
ออกจากเสร็จจากรายการหนูก็กลับไปช่วยมันต่อ
เพราะก่อนที่ไลฟ์กับเจนนี่บูมมีข่าวปิดร้านไปใช่ไหม
เออ
ใช
ปิดร้าน
แล้ว
่
ฮะ
ก็โดนโกงใช่
ค่ะ
ใช
โดนโกง่ค่ะ
ไหม นานไง
ตอนนี้ชีวิตดีขึ้นเลย
คือเจตนาของบูมอ่ะเจนอะทักไปให้กำลังใจนางตั้งแต่นางมีปัญหาและนางไม่ได้อ่านแชทพอวันหนึ่งที่หนูมีปัญหาทะเลาะกับแม่
นี่
อืม
นางก็เลยมาให้กำลังใจหนูที่บ้านแล้วหนูกำลังไลฟ์อยู่พอดีก็เลยบอกเออมึงช่วยหน่อยละกันเพราะว่า energy กูคงแบบลากยาว16 ชั่วโมงไม่ไหว
เออ
เออ
สรุปลูกค้าก็ติดบูมเจนบูมเจนบูมเจน
โอ้ดวง
เนาะ
ออกก็เลย
สมพง
เลยกลายเป็น
กลายมา
ษ์กันนะ
คู่กัน
ใช
จริง
่
ทุกวันนี้ต้องให้เงินอันนี้ถามจากใจ
เออ
ค่ะค่ะ
นะ ต้องให้มาเดือนละ3 ล้านจริงไหม
ถูกต้องค่ะ
วันละแสน
วันละ100,000แล้วก็ตอนนี้ที่เจ้า
ฉันขอหยุดพิธีกรแฉไปเป็นลูกน้องเธอได้ไหม
อ่ะขอ test หน่อยค่ะขายเก่งไหมคะ
ขอ test ขอ test ก่อน
ฉันขอลาออกจากแฉแล้วไปเป็นลูกน้องเธอได้ไหม
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะเธอ ถ้าเธอลาออกเนี่ย คนตกงานอีกเพียบเลยนะ
ใช่
แต่ว่าบูมอ่ะไม่ใช่แค่นี้คือตอนนี้เจ้าของแบรนด์อ่ะ
มดยังอยู่
support บูมรวมๆก็หลักล้านแล้วเหมือนกัน
อ่า
อ๋อ
ก็คือบูมก็ได้ต่างหาก
อ๋อ
ใช
ด้วย
ใช
เหรอ
อ่
่
่
ค่ะ
า
ก็แต่คือหนูจะต้องจ่ายเงินเดือนให้บูมนี่คือ3
เออ
ล้าน
ค่ะวันละ100,000 บาท
วันละแสน
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่หมายถึงว่าตัวหนูเองอ่ะก็คือตัวบูมเองก็จะได้เงินอยู่แล้วลูกเจ้าของแบรนด์ก็จะให้หนูอยู่แล้ว
ค่ะ ก็แล้ว
ก็
ก็แล้วแต่
แต่บางแบรนด์
มีพิเศษบ้าง
แบรนด์
อ๋อเหรอ
ค่ะใช
อ๋อถ้าทำย่อดถึงอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
ฟื้นไหม
มี
ฟื้นค่ะ
โอ้
เนี่ย
แม่
โห
ตอนนี้เห็นไหมเนี่ยชีวิตพลิกเลยเนาะ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
คนเรามีขึ้นก็มีลงลงปุ๊บมันก็ขึ้นเลย
จริง
อืม
สังเกตมาเห็นไหมพอลงมากๆดีดขึ้นมาเลย
ก็คนเราเขาบอกเขาเคยสอนมาชาเคยสอนใช่ไหมบอกว่าชีวิตคนเราอ่ะเหมือนลูกบาส
อืม
ใช่
เวลามันตกอ่ะมันก็จะตกปล่อยให้มันตกให้แรงที่สุดแล้วเวลามัน
อืม
มันเด้งขึ้น
เด้งขึ้นมามันก็จะเด้งขึ้นมาแรง
ใช่เราต้องเปรียบเสมือนเขาเรียกว่าขนนกวันที่มัน
ค่ะแม่
อืม
ตกได้พอลมพัดมามันก็ขึ้นได้อีกครั้ง
อ่านี
อืมเนาะ
สวย
่
จริงๆดาราคนแรกที่ไปไลฟ์กับหนูคือยายดาด้า
มาก
ใช่
ใช่
ใช่ไหม
วิดีโอคอล
ฉัน
วิดีโอคอลค่ะ
วิดีโอคอลคนแรก
ถามจริงๆทำไมวันนั้นเธอถึงคิดว่าเทศกาลเจนนี่มาแน่
มาเนี่ยวันโอ้ยชาวเผือกเยอะจะตาย เราก็เป็นหนึ่งในนั้นไงในการแบบไปเผือกเรื่องแม่เขาว่าเขาจะยังไง
เออ ค่ะ
อะไรประมาณนี้
อืม
พอพี่เจนนี่รู้ป่ะพี่โทรหาเจนนี่อ่ะ100 ครั้งได้
ค่ะ
เออ
หรอ
แล้วแบบช่วงนั้นแบบเขาบอกว่าอ่ะมาเปิดรับเปิดรับ พอเขาพูดว่าเปิดรับปุ๊บฉันโทรเลย
เออ
อ่า
แล้วกว่าจะโทรติดอ่ะประมาณ100
อ่า
ครั้ง
อือหือ
โอ้โห
ไม่ติดเลย
แต่ก็พยายามติดต่อให้ได้
ติดต่อจนกระทั่งติดต่อได้ก็ได้มีการแบบว่า
เออ
คุยกันก่อนวิดีโอคอล
ให้ลูกค้าคุ้มที่สุดค่ะ
อ่า
ไม่แล้วตอนนั้นด้าไลฟ์อยู่ด้วย แล้วก็ไลฟ์ไปด้วยดูเจนนี่ไลฟ์ไปด้วยไง
โอเค
เออก็เลยแบบโทรคุยกัน
แล้วในไลฟ์หนูคือที่ได้ติดต่อพี่ด้าเพราะว่าคอมเมนต์คูณหมื่นเลยว่าพี่เจนรับสายพี่ดาด้าค่ะพี่เจนรับสายพี่ดาด้าค่ะพี่เจนคือเจ้าของ
เออ
โอ้โห
แบรนด์คนไหนที่ไลฟ์เรียกหนูจะมีแฟนคลับมาตามให้
อ่
จริงน่ารักมา
ใช
า
กเพราะว่าด้าไลฟ์อยู่แล้วบอกว่าทำไงอะโทรหาเจนนี่ไม่ติดเลยทำยังไงดีทำไงดีคนดูบอกว่าแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปบอกพี่เจนให้
่ เออ
อ๋อเหรอ
เออ
แล้วก็แบบว่าเป็นแบบ
ก็พิมพ์ใส่เลย
รับสาย
ไม่ได้ขายเลยอ่านแต่คอมเมนต์โทรหาพี่ดาด้าค่ะโทรหาพี่ดาด้าค่ะโอเค เลิศมาก
โอ้โหเลิศ
แน่นอน ตอนนี้คือกลายเป็นความสำเร็จของเศรษฐกิจของ creator ไทย
ค่ะก็
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าเหมือนเราเป็นโมเดลใหม่ที่แบบว่าแล้วเราไม่ได้ห่วงวิชาใครอยากไปทำอะไรทำได้หมดแล้วเรารู้สึกว่าความสำเร็จนี้มันเป็นมุมกว้างมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจออนไลน์เศรษฐกิจไทยเหมือนแบรนด์บางแบรนด์ที่เขาแบบว่าล้มแล้วสินค้าแบบว่าไปไม่ไหวแล้วกลับมาฟื้นกันอีกครั้งอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้มาจากเจนนี่โดยตรงแต่หนูเชื่อว่าโมเดลเนี้ยพอเหมือนอินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่นเอาไปทำอ่ะทุกคนก็เหมือนได้กำไรกันทุกฝ่าย
อืม
ตอนนี้ยอดรวมของหล่อน
อืม
ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วลูก
16 วัน
16
ประมาณ900กว่าล้านค่ะ
900 กว่าล้านขาดอีกเท่าไหร่มันจะถึงเข้าสู่พัน
โอ้ โห
ประมาณ 80ล้านบาทค่ะ
ล้าน อีก80 ล้านบาท
เก่งมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ขายที่จะแจกบ้านแจกรถเนี่ย
อืม
ค่ะ
11 เดือน 11แจกอะไรบ้าง
บ้านหนึ่งหลังมูลค่า4,500,000 บาท
เดี๋ยว
อยู่แถวไหนบ้านอยู่แถวไหน
เจนนี่แจกบ้านเลยเหรอลูก
อยู่ ใช่ค่ะ
แจกบ้านเลย
แจกบ้าน
พี่
หุย
ทุกคนอาจจะมองว่ามันใหญ่มันเยอะเจนนี่เวอร์หรือเปล่าหนูบอกก่อนว่ากับสิ่งที่หนูได้มามันน้อยมาก
โอเคบ้านแถวไหน
บ้านอยู่แถวลำลูกกาอยู่ใกล้กับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็อยู่ใกล้
ก็ไม่แย่นะ
ก็คือลงโทเวถึง
กับสนามบินดอนเมือง
เอ
อ๋
ใช
เลยอ่ะ
อ
่
ก็คือลงโทเวถึงเลยอ่ะ4
อ 4 ล้านกว่า
ใช
ล้านกว่า
่
สุดยอด
จริงๆอยู่นี่แล้วลูกนะ
ค่ะขอโชว์สินค้า
แล้วขนาดเดียวแจกรถด้วย
รถเนี่ยกำลังดิวอยู่ตอนแรกอ่ะจะซื้อราคาหลัก 4-5 แสนแต่เนื่องจากว่ามันเป็นเทศกาลเจนนี่ตอนนี้ก็เริ่มมีแบรนด์ใหญ่ระดับประเทศที่แบบว่าราคารถหลักล้านจะมาร่วมแคมเปญอาจจะให้ฟรี
อืม
หมายถึงแจกรถคันละเป็นล้านนะคะไม่ใช่หลักแสน
คันหนึ่ง ใช่ค่ะกำลังดิวกันอยู่แต่ยังไม่ได้เคาะเพราะว่าขอดูรายละเอียดแป๊บหนึ่ง
ฮะ มอเตอร์ไซค์ไอโฟนแจกไหม
อันนี้ทุกชั่วโมงค่ะ
อ่ะ
วันที่
แจกทุกชั่วโมงอีด้า
โอ้โหนี่คือเป็นเรื่องปกติเลย
แจกมอเตอร์ไซค์ทุกชั่วโมง
11 ก็วันที่11ทุกชั่วโมงคือทุกร้านที่ได้ขึ้นกับหนูตั้งแต่วันที่7ถึง11มีสิทธิ์ได้ฟรีกันทุกคน
โอ้โห
พี่มันเราไม่ต้องมาคิดถึงตัวกำไรที่หนูได้แล้วหนูว่าเราคืนให้คนให้เยอะที่สุดเถอะ
เออ อืม
ถามคำถามเด็ดบ้านหลังที่ไร้อะ
ค่ะ
ไม่มีหนี้ไม่มีสินแล้วใช่ไหม
โอ้ยพี่
ปิดได้ยังเนี่ย
หมดไปแล้วสิ
อ๋อเขาซื้อเงินสดอยู่แล้ว
ไม่คือไอ้บ้านนั้นเราซื้อมาจากส้มเจนชายิวอยู่แล้วเราซื้อจาก
เออเขาซื้อเงินสดอยู่
อ๋อไม่เกี่ยว
กำไร
แล้ว
กับไลฟ์อยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวคือเราซื้อกับสามี
แต่คนนี้อยู่ที่ว่าจะเอาข้างๆเมื่อไหร่ถูกต้องไหม
ว้าย
ซื้ออีกหลังสิ
เออยังไง
ข้างๆอ่ะเธอขยายเลยเจนนี่
ค่ะ
ใช่
คือโอตาก้าบินนะคะพี่ชายโอเคค่ะต่อนะคะโอเคไม่เป็นไรก็ตั้งใจว่าตอนนี้หนูมีที่ดินอยู่2ไร่ก็เดี๋ยวคิดว่าอนาคตอาจจะที่ดินใหม่เนี่ยจะทำเป็นเหมือนบริษัทบริษัทหนึ่งที่มีนักไลฟ์อยู่ในนั้นประมาณ100ท่าน
อ่า อ่า
อืม
แล้วก็ที่คิดในหัวตอนนี้คือเรารับการทำการตลาด100แบรนด์ต่อ1เดือนแบรนด์ละ 300,000 บาทตกรายได้เดือนละ30ล้านโดยที่แบรนด์ของคุณนะมาจ้างพวกเรา 300,000 แต่เราไลฟ์ให้คุณทุกวันอย่างเงี้ยเราจะจำกัดแค่เดือนละ100แบรนด์เอากำไรแค่30ล้านต่อเดือนอันนี้คือคิดไว้ที่จะทำในอนาคตกำลังจะสร้างค่ะ
อืม อืม
แล้วยายบูมร่วมด้วยไหม
บูมอยู่ทุกเหตุการณ์มาแล้วมึงไปไหนไม่ได้แล้วมึงพูดสิ
บูมมีแจกอะไรไหมลูกบูมอ่ะ
นี่ไงเห็นไหม
ลงเรือลำเดียวกันแล้วค่ะ
เราต้อง จับมือไปด้วยกัน
เออของบูมนี่หลักสิบยัง
เออ
ขา
ของบูมเนี่ยรายได้หลักสิบยังตอนนี้
ก็
ทะลุแล้วใช่ไหม
ตอนนี้
อุ้ยตาย
ยังหนูยังไม่รู้เลยค่ะใช่หนูยังไม่ได้บวกยอด
บูมยังไม่เคยได้บวกยอดเลยไม่มี
เอาเหรอ
เลยยังไม่ได้อะไรเลย
เวลาทำกันมาไม่มีเวลาแบบว่าลูกค้าไลฟ์กันตั้งแต่วันแรกทุกวันนี้เราก็ไม่รู้เลยว่าใครจ่ายตังค์บ้างไม่จ่ายตังค์บ้างไม่รู้เลย
ยังไม่ได้รวมยอดเลย
แต่
ไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่จ่ายแล้วนะพี่จ่ายแล้ว
ของพี่ด้าโอเคจ่ายแล้วพี่มดดำจ่ายหรือยังคะ
เออ
จ่ายหมดแล้วค่ะลูก
โอเคค่ะ
หนูไม่ให้พี่ออกจากบ้านไงลูกทีมงานหนูบล็อกไว้
ไม่ให้ออกค่ะ
ไม่
ค่ะ
แล้ววันนั้นอ่ะฉันไลฟ์ต่อจากมดดำฉันเห็นเลยเจนนี่ออกจากไลฟ์แล้วกดเครื่องคิดเลขใหญ่เลยพี่มดดำ
เท่านั้นพี่
จริงต้องจริงแล้วทีมงานเจนนี่เก่งมากเก่งกว่าAE
จ่ายเท่านี้นะคะ
ฉันอีกบล็อกไม่ให้ฉันออกจากบ้านค่ะมาจ่ายเงินก่อนมาจ่ายเงินก่อนอย่างนี้
คือหนูบีบทุกคนไว้ว่าพวกเธอจะพลาดเรื่องอะไรก็ได้ แต่เรื่องเงินห้ามพลาดค่ะ <laughs> ล้อเล่นมันก็เดี๋ยวลืมไง
ห้ามพลาดเออ ฮะ
เอ
ใช
อืม
อ
แล้วลูกค้าเยอะด้วย
่
อย่างที่บอกว่าตอนนี้ได้เป็นคนดูยอดคนดู1,200,000
ค่ะ
คน
ค่ะ
นั่งสร้างประวัติศาสตร์ได้เลย
สูงสุดในโลกนะ
หนูว่าหนูคงทำไม่ได้แล้วแหละเหมือนกันน่าจะแบบครั้งเดียวในชีวิตแล้วก็เป็นครั้งที่ชีวิตนี้ไม่มีวันลืมแล้วอ่ะการทำเพลงได้400ล้านวิวมันเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจแล้วแต่ณวันนี้ที่มันทุบสถิติโลกได้ไอ้1,200,000คนดูหนูแบบ
อื ม
หนูนอนไม่หลับอ่ะหนูนอนน้อยมากแต่หนูนอนไม่หลับอ่ะกินไม่ลงอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยทำไมเราแบบทำได้ขนาดนี้หรอไม่ได้บอกว่ามาจากเจนนี่คนเดียวนะคือมันเป็นแบบองค์ประกอบรวมหลายอย่างขอบคุณทุกๆคนขอบคุณพี่อ้ำขอบคุณพี่ๆดาราหลายๆคนที่แบบไปทำให้ engagement มันไม่เคยตก
อืม
เราทุกคนมีส่วนช่วยให้เจนนี่มีวันนี้แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือต้องขอบคุณลูกค้าที่แบบคุณบ่นกันทุกวันว่าคุณไม่มีตังค์ไม่มีตังค์แต่สุดท้ายคุณซื้อของหนูไป900กว่าล้านแล้วอ่ะ คือ
อันนี้คือยอดที่จริงๆเลยคือ9
ยอดจริงๆค่ะพี่มดดำเช็คอีคอมเมิร์ซหลังบ้านได้ทั้งหมด
โอ้โห
อืม
ตกใจนะยอดแบบสูงมาก
จริง ก็ถือว่าแบบรู้สึกยังไงที่เขาบอกว่าเจนนี่แหละเป็นคนปลุกประกายทำให้ตลาดออนไลน์กลับมาคึกคัก
รู้สึกไม่ปฏิเสธแหละ
เออ
แต่ก็ภูมิใจมากนะคะแล้วก็ดีใจมากๆที่ หนูอ่ะไปอ่านสื่อใหญ่สื่อต่างประเทศสื่อจีนสื่อเวียดนามว่าที่เขาพาดหัวข่าวถึงหนูเขาบอกว่าเศรษฐกิจออนไลน์ไทยกำลังกลับมาคึกคักเพราะว่ามิสเตอร์เจเขาเรียกหนูว่ามิสเตอร์เจ
อืม
อ๋อเหรอ่
ใช หนูแบบขนลุกขนพองมากแบบดีใจมากๆแล้วก็ยินดีมากๆที่จะเห็นเพื่อนร่วมอาชีพหรือว่าใครก็แล้วแต่ได้ผลประโยชน์จากเรื่องราวเหล่านี้แต่ขออย่างเดียวว่าไม่ขอรับดราม่าแค่นั้น
พี่ก็ไม่เคยเห็นปรากฏการณ์ที่ดาราทุก
อืม
ค่ะ
จริง
คนจะต้องไปรวมตัวขนาดนี้เอาจริงๆนะก็ไม่เคยเห็นปรากฏการณ์นั้นเหมือนกัน
โอ้ถูกใช่ ค่ะ
ตอนนี้ทีมงานของหนูประมาณ50คนแล้วเหรอลูก
พี่ตอนแรกเรานั่งกันอยู่2คนกับบูมแค่นั้น
อ๋อตอนแรกมี 2คน
ใช้มือถือเครื่องนี้แหละ
ใช่ เครื่องเดียว
อ๋อแกไปอ๋อแกไล
ไม่ตอนนั้นวิดีโอคอลวัน
อ๋อวิดีโอก็
ใช่
แรกก็ยังไม่ได้ไป
แต่ตอนนี้ดราม่ามันรายชั่วโมงจนเราต้องรับมือแล้วก็ปรับรับมือแล้วก็ปรับรับมือก็ปรับจนตอนนี้ประมาณ ตอนแรกเมื่อวานอ่ะ50วันนี้เกือบ100แล้วค่ะ
หูเฉพาะคนงานเหรอ
พนักงานทีมงาน
ใช่เพราะ
เพราะทีนี้ทีม
น่ะเหรอ
ว่าต้องเพิ่มคนที่โกดังเข้ามาอีก2เท่าแล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีคนที่ทำสถานที่สตูดิโอที่ไลฟ์สำหรับ
งาน
7-11 ไลฟ์ที่บ้านไม่ได้เพราะว่าสัญญาณจะต้องดีแล้วก็ต้องมีโชว์บ้านโชว์รถที่จะแจกทุกคนด้วย
อ๋อก็ต้องเป็นที่ใหญ่
อืม
อ๋อไม่ใช่สตู
หน่อย
ต้องเป็นที่ใหญ่
ดิโอ
ใช่ค่ะ
อ๋อนะฮะโอ้โห
อ๋อ บูมเอ้ย
ค่ะแม่
จากชีวิตวันนั้นเกิดมาเอาจริงวันนั้นบูมมาออกรายการก่อนที่มันจะเกิดเทศกาลเจนนี่เนี่ย
อืม
แม่ตอนนี้ลูกค้ามารอหนู1,500เจ้า
อืม
อีบูมพูดอะไรของมึงวะ ลูกค้า1,500คิดไม่ออกจริงๆ
อืม
คิดไม่เห็นจริงๆว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้ยังเคลียร์ลูกค้าไม่จบเลย
จริง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังมีปัญหารายวัน แล้วก็หนูขอใช้โอกาสตรงนี้ขอโทษทุกคนเลยแล้วกันนะคะ ที่อาจจะยกเลิกคิวไป หรือรอคิวนาน
อืม
หรือไม่ประทับใจกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งในเทศกาลเจนนี่ คือหนูอยากจะบอกทุกคนว่ามันเป็นอะไรที่หนูรับไม่ทันจริง ๆ
อืม
อืม
หนูอยากทำงานให้ทุกคนมาก หนูอยากมีเวลาสักวันหนึ่ง40 ชั่วโมงเลย หนูแบบว่า6 โมงเช้าหนูก็ไหวถ้าเจ้าของแบรนด์รอได้อะแต่ว่ามันไม่สามารถทำได้จริงๆเพราะว่า
อืมอืม นอนเถอะลูก
ลูก2คนแล้วก็
อืม
อ๋อ
ร่างกายเราเองต้อง balance หลายอย่างต้องแบบว่ามาทำโปรโมทด้วยหลายคนบอกทำไมมารายการแฉเนี่ยก็จะมาโปรโมทตลาดเหมือนกันมา
ครับ
อืม
โปรโมทงานมหกรรมแล้วก็วันนี้ก็ต้องมาขอบคุณมาดามฟินที่วันนั้นอ่ะเขาแบบอุตส่าห์แบบพาพี่อ้ำไปให้เราจนได้อ่ะไปสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันวันนี้ก็เลยมาในตัวแทนของมาดามฟิน
อืม
อ๋
ด้วยใช่
อืมฮะ
อ
และที่สำคัญเขาบอกคนหนึ่งจริงๆแล้วเจนนี่เนี่ยเอาง่ายๆนะมารายการแฉแทบจะทุกบทบาทตั้งแต่
นักร้อง
นั่งรถตู้มาจากนครศรีธรรมราชฉันยังจำได้เลย
มาอาบน้ำเธอรู้ป่ะมาอาบ
ใช่
มาอาบน้ำอยู่ตรงนี้มา
น้ำที่สตูอ่ะเออ
ใช่
อาบน้ำที่สตูดิโอนี้
เออ
นั่งรถตู้มาจากนครมาออกรายการแฉก็เคยเป็นมาตั้งแต่ตอนนั้นถูกต้องไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ตอนโดนดราม่าสารพัดก็มาที่นี่
ใช
ใช่
่
จนในที่สุดแต่น่าจะไปคุยแซบโชว์บ่อยกว่ามาดามอยู่แล้วนะเมื่อก่อนเนี่ยจริงๆนะฮะ ถูกป่ะ
นะ
แต่
คุยแซบโชว์นี่คือรายการประจำ
คะ ก็รักทุกคนค่ะ
<laughs> ของเราก็บ่อย
คุยแต่ต้องให้เขาจริงๆจริงๆคุยแซบโชว์เป็นแบบว่าเหมือนญาติสนิทมิตรสหายเขาเนี่ย
เออ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าวันนี้ไอการไลฟ์สดมันเริ่มมาจากสามีตัวเองเนี่ยแหละ
อ๋อการขายของใช่ไหม
ใช่
อืม
คือยิวเนี่ยที่บ้านเขาทำแบรนด์เอด้ามา7 ปี
พี่สาวเขาใช่ไหม
ทำพี่สาวเขาทำมา7 ปีแล้วแล้ววันหนึ่งพอมาคบกันใช่ไหมคะหนูท้องแล้วเราไม่สามารถอยู่3จังหวัดได้ก็เลยตัดสินใจลาออกจากตำรวจเพราะว่ากลัวหนูเป็นคนที่ติดผู้ชายมากคือต่อให้เราท้องเราก็สามารถอยู่ที่3จังหวัดชายแดนใต้ได้แต่
อืม ให้มันอันตรายไงหนูก็อยู่ได้
อยู่ได้แต่เขาเป็นห่วงหนูเขาเลยบอกว่าเขาจะลาออกแล้วก็มาทำธุรกิจเองสิ่งแรกที่เขาทำคือขายบะหมี่ยูจินกำไรถ้วยละบาทตอนนั้น
อืม
มา
ทะเลาะกันเกือบบ้านแตกหนูบอกว่า เราเป็นนักร้องนะเธอไม่จำเป็นที่จะต้องมาขายของกำไรบาท2บาทก็ได้เธอก็ไปคอนเสิร์ตกับเราก็ได้นี่ไปถ่ายรูปไปทำอะไรแล้วเขาบอกไม่เป็นไรเขาอยากไปมีธุรกิจของตัวเองสรุปก็ขายเดือนเดียวแล้วคือ3ล้านถ้วยนั่นคือกำไร3ล้านบาท
อืม
โห
เดือนเดียวอะเห
ยิว
นั่น
รอ
เหรอ
คือครั้งแรกของหนูที่หนูแบบตาเริ่มตาลุกวาวแต่ก็ยังเก็บอาการอยู่
อ๋อก็ขายได้กำไรแค่จานละบาท
ใช่
แต่
บะหมี่
ขายได้ 3 ล้าน
3 ล้าน
ค่ะ
ถ้วย
ถ้วย
บะหมี่ถ้วยร้อน
อืม
บะหมี่ยูจิน
อืม
อืม
หลังจากนั้นพอเริ่มปุ๊บเขาเริ่มเข้าสู่
อ๋อ
TikTok เขามาทำชายิวเพราะเขาอะมีเป้าหมายคนอะชอบบูลลี่หนูว่ายิวอะคบกับเต่าบ้างทำอะไรมั่ง
อืม เออ
เขาก็เลยมาทำผลิตภัณฑ์ชายิวเพื่ออยากให้หนูสวยขึ้นแล้วพอหนูคลอดลูกหนูกินชายิวหนูเห็นผลจริงผ่านไป4เดือนยอดขายชายิว1เดือนตอนนั้น30ล้าน
ครับ อื
อ๋อก็เริ่มมีเงินขึ้นมา
ม
ใช่หนูก็เลยแบบ ที่เราเคยไอเนี้ยเราขอโทษนะ
เพราะตอนแรกไม่ชอบไม่อยากขายของ
ไม่ชอบเพราะพี่เราเป็นนักร้อง
มันเป็นนักร้องอ่ะ
รับรีวิวมาเดือนนึงก็หลักแสนหลักล้านอยู่แล้วก็เลยรู้สึก
อืม
เออ
ว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องลงทุนอ่ะไม่ต้องเสี่ยงอ่ะใช่
อุ้ยยูเก่งอ่ะ
กลายเป็นว่าเขาทำชายิวเขาประสบความสำเร็จเราก็เลยรู้สึกว่างั้นฉันต้องทำอะไรที่มาแข่งกับผัวฉันนี่แหละ ตอนนั้นเรายังไม่ได้รวมบริษัทนะคะ
เออเออ
ค่ะ
เราแยกกันก่อนหนูก็เลยทำส้มเจน
อืม อ
ส้มเจื
ม
อ๋อส้ม
น
เป็นวิตามินซี
เจน
อ่า
ทำไมหนูถึงทำส้มเจนเพราะเราอยากให้คนเห็นถึงการตลาดว่าผัวเมียแข่งกันขายชายิวก็คือชาเน่าส้มก็คือส้มที่ดีเลิศอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบชาเขาดีส้มหนูอะไรส้ม
อ่าอ่า
ก็ขิงใส่กันนะว่า
เน่านู่นนี่นั่น
ขิง
ง่าย
ใช่จนปรากฏการณ์เหมือนรายได้อะที่มันโชว์สรรพากรโชว์ทุกๆคนปีที่ผ่านมาเราก็ขายได้ทั้งหมด200กว่าล้านค่ะ
กัน
โอ้โห
ๆโอ้โห
รวมยอดขาย
จาก
โชว์
รวม
โลกขายรวม
สรรพากรเรียบร้อยไม่ต้องห่วงเลย
คือส่งสรรพากร200 ล้าน
declare เรียบร้อยใช่
ทั้งชายิวแล้วก็ส้มเจนอะนะ
ใช่อ๋อไม่แค่บริษัทส้มเจนไม่รวมชายิวใช
อ๋อเหรอ่
นี่ขายดีอยู่แล้วอะ
โอ
ใช
เจนนี่
้
ขายดีอยู่แล้ว
่
อ๋อก็
อะ
คือ
คือบ้านหลังนี้มันก็ไม่เกี่ยวกับไลฟ์สดไลฟ์สดหรอกถูกต้องไหม
ไม่เกี่ยวมันมาก่อนนั้นทุกอย่างมันทำไมหนูเปลี่ยนบ้านบ่อยคือถ้าหนูรู้ว่าเงินหนูจะมากขึ้นอ่ะหนูซื้อบ้านหลังใหญ่ตั้งแต่แรกไปแล้ว
อืม
อืม
แต่เราก็ต้องตาม
อ๋อ
step เราก็ต้องมีเงินส่วนหนึ่งเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้เงินส่วนหนึ่งไว้รักษาเงินส่วนหนึ่งไว้เป็นทำประกันชีวิตอะไรก็วางแผนกันไป
อืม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 
อืม
แต่บังเอิญว่าบ้านหลังเนี้ยมันไม่รู้อ่ะพี่มดดำมันคือแบบเงินเข้าเยอะมาก
โอ้โห
ใช่
เขาก็บอกว่าบ้านอ่ะถ้าสมมติซื้อบ้านใหม่อ่ะทำไงก็ได้ให้บ้านคึกคักเข้าไว้อ่ะ
อืม
อืม
แล้วเนี่ยมันก็คึกคักโดยอัตโนมัติเห็นไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
คึกคักเกินด้วย
ใช่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แฟนหนูพูดแล้วหนูทัดใจมากประมาณ 3-4 วันก่อนเรามีโอกาสเดินสวนกันมี
อืม
อืม
โอกาสเดินสวนกันนะเพราะไม่มีเวลากันเลย
ยุ่งยุ่ง
เขาบอกว่าตัวเองรู้ไหมว่าพอตัวเองปลดล็อกเรื่องครอบครัวน่ะ
เออ
ตัวเองเป็นคนที่โคตรเก่ง เขาบอกว่าหนูแบบจริงๆความสามารถหนูมีเยอะมากแต่หนูเหมือนถูกกดทับไว้ด้วยปัญหาชีวิตทำให้หนูไม่มีเวลามานั่งคิด
เออจริง
เนี่ยตลาดเอ่ยมหกรรมเอ่ยหรือไลฟ์สดต่างๆอีคอมเมิร์ซโมเดลต่างๆเนี่ยก่อนหน้านี้หนูมัวแต่คิดเรื่องครอบครัวจนไม่มีเวลาพัฒนาตัวเอง
อืมอืมอืม
อืม
แต่วันหนึ่งที่หนูไลฟ์สดคุยเรื่องครอบครัวแบบเคลียร์แล้วเกี่ยวกับปัญหาที่บ้านไม่มีอะไรปิดบังสมองหนูโล่งเลย หนู
อืม
มันปลดล็อกไง
ไม่มีอะไรต้องปิดบังใครแล้วหนูไม่ต้องมานั่งโกหกว่าทำไมแม่กับยิวไม่เจอกันไม่ต้องมานั่งโกหกว่าที่บ้านทะเลาะกันเรื่องอะไรแม่เป็นหนี้อะไรหนูไม่ต้องปิดบังใครแล้วหนู
อืม
อืม
สดใสเลยกลายเป็นว่าสมองหนูก็คือคิดแต่เรื่องงาน
อืม
งานอย่างเดียวเลย
เลยเขาบอกว่าตัวเองแม่ง ทำถูกแล้ว
แต่กว่าจะเอาจริงๆนะคนให้เก่งให้ตายยังไงนะ
อืม
นอกบ้านเนี่ยเก่งมาก
อืม
อืม
เข้ามาในบ้านทุกคนเวลาเจอปัญหาที่บ้านอ่ะ
คิดไม่ออก
อ่าถูก
มันคิดไม่ออกมันตื้อ
ใช่
อืม
ใช่
เราจะเอาชนะอะไรมันก็เจออย่างนั้นมาแล้ว
ใช่คือหนูอ่ะแต่ยิวเขาบอกเขาเข้าใจนะเพราะว่าจะให้คนเราคิดได้ภายในเดือน2 เดือนเป็นไปไม่ได้หรอกเขา
อืม
อืม
พยายามแบบสอนหนูให้หนูแบบเข้มแข็งมาเรื่อยๆให้หนูคิดบวก mindset ดีขึ้นเรื่อยๆให้หนูมองโลกความเป็นจริงเรื่อยๆทะเลาะกันเกือบเลิกหลายครั้งมากจนกระทั่งมาแมตช์ล่าสุดซึ่งหนูรู้สึกว่าหนูปลดล็อกตัวเองมากอาจจะทำให้ทั้งแม่และหนูเจ็บปวดแต่หนูเชื่อว่าหลังจากเนี้ยทุกคนจะได้รับสิ่งดีๆค่ะ
แล้วตอนนี้กับแม่
เป็นยังไงบ้าง
หนูได้ก็อย่างที่หนูประกาศรายการพี่หนุ่ม
คุยยัง
ยังไม่ได้คุยจริงๆไม่ได้ยื้อเพื่อจะขายของอะไรเลยนะไม่ได้คุยจริง
กรรชัย อ๋อนี่ยังไม่คุยเลย อืม
แต่ตอนนี้มันมีกระแสขออนุญาตถามนะ
ๆค่ะ
ฮะ
เรื่อง3 ล้าน
ยังไม่ได้ให้
เอายังไม่ได้ให้แม่
ใช่ค่ะ
แล้วแม่เขาบอกเขาตอนนี้เขาจะโดนศาลฟ้องเขาโดนคนฟ้องแล้ว
ก็อันนี้นำสู่กระบวนการกฎหมายเรียบร้อยเหมือนมีทนายแล้วคือทนายเนี่ยเตรียมไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะออกมาทะเลาะกันอยู่แล้วค่ะ
อืม
อืม
คือทนายอ่ะ เขาบอกว่าให้มันเป็นไปตามกระบวนการแล้วก็เหมือนคุณแม่ถ้าเราไม่รีบเคลียร์หนี้สินนะเขาจะทำอะไรไม่ได้เลย10 ปีป่ะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
อ๋อล้มละลายล
ล้มละลายอะไรเงี้ย
้มละลายอืม
ซึ่งตอนนั้นน่ะหนูก็บอกว่าปล่อยให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่า
อืม
หนูไม่ช่วยแล้วอะไรเงี้ยแต่พอเกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันแล้ววันนี้รายได้หนูเข้าเยอะมากขึ้นหนูก็มีการปรับความคิดว่า
ค่ะ
ถ้าเราช่วยได้เราก็ควรช่วยแต่ที่ยังไม่ช่วยเพราะยังไม่ได้ผ่านการพูดคุยยังไม่ได้ผ่านข้อตกลงคือมันไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วยื่นให้เลย3 ล้านปึ้งอ่ะ
อืม
อืม
มันต้องคุยกันก่อน
ต้องคุยกันก่อน
แม่เกดโทรมาไหมน้องเจนนี่
มีโทรมาแต่ว่าหนูยังไม่ได้รับสาย
ก็ยังไม่รับด้วย
ใช่แล้วก็เหมือนมีโทรมา2-3 รอบแต่ว่าอยู่ในช่วงที่หนูไม่ว่างคุยแล้วก็
ก็คืออืม
บางทีพออยู่กับยิวหนูก็ยังไม่ได้อยากรับสายแม่เพราะเรายังไม่รู้ว่าเราจะคุยอะไรกันอะไรเงี้ย
อืม
ฮะ
อืม
ยังไม่ได้รับสาย
อืม
ก็คือเอาง่ายๆ3 ล้านหนูก็ยังไม่ได้ให้
ยังไม่ได้ให้ค่ะแล้วก็หลายคนบอกว่าถ้าอยากจ่ายจริงๆทำไมไม่จ่ายเจ้าหนี้โดยตรงสำหรับเจนนี่นะเจนนี่อยากให้แม่เป็นคนเคลียร์เพราะให้มันพิสูจน์กันไปเลยว่า หลังจากเนี้ยดูซิ ว่าถ้าครั้งนี้อ่ะมันยังเคลียร์ไม่
อืม
อ๋อนี่คือพิสูจน์ใจแม่ด้วย
ได้อ่ะ
อืม
ถ้าครั้งนี้ยังไม่ได้ก็ มันก็คงเป็นอย่างนั้นแล้วแต่ถ้าครั้งนี้คุณแม่แบบว่าโอเค
เพราะเคยให้แม่ไปแล้วแม่ก็ว่า อืม
คุณแม่แบบตอนนี้แกไลฟ์สดทุกวันแกบอกแกก็จ่ายหนี้สินทุกวันนะอันนี้ก็คือเจ้าหนี้ทักมาบอกว่าขอบคุณนะที่ทำให้แม่มีงานพี่
จบ
อ๋อเขาก็ไลฟ์สดของเขาทุกวัน
ได้หนี้ละ ใช่เจ้าหนี้ก็ทักมาบอกว่าขอบคุณเจนนี่นะคือพี่แบบเคยด่าเจนนี่นู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้แม่คืนพี่มาแล้วนะบางส่วนอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็ดีใจด้วยค่ะ
ครับ
เขาก็มีรายได้จากการไลฟ์สดเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
เขาก็ขยันไลฟ์สดเหมือนกัน
ทุกวันเหมือนกัน
อ่า
ใช่
อ๋อ
ลิลลี่เป็นไงบ้างเจนี่
ลิลลี่ก็ไลฟ์ทุกวันค่ะใช่ก็ดีใจค่ะที่เราสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้แต่ก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนเอาไปเป็นตัวอย่าง
เหมือนกันเนาะ
อืมอืม
เสมอไปเพราะว่ามันก็มีทั้งเชิงบวกและเชิงลบ
อืม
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 แต่หนูเป็นแม่ค้าอยู่แล้วพอคนดูมันเยอะขึ้นหลักแสนอะใจเราอะต่อให้เราร้องไห้แค่ไหนอะพี่เราก็อยากขายของปะ
อืม
อืม
แล้วเราพูดเรื่องแม่เสร็จแล้วแต่คนยังไม่มูฟอะคนยังไม่ไปไหนอะเราก็รู้สึกว่าอะฉันขายของฉันก่อนเลยแล้วกันสรุป
อืม
อืม
หนูขายจนหมดโกดังแล้วหนูก็บอกทุกคนว่าฉันไม่มีอะไรขายแล้วนะแล้วแบรนด์ก็บอกขายให้พี่หน่อยบอกอุ้ยพี่งั้นปกติหนูคิด200,000หนูขอขายให้พี่5
อืม
นาที 50,000ได้ไหมเขาเอาทีนี้ก็เลย
อืม
มากันเป็นแบบทุกแบรนด์
เป็นมหกรรมเจนนี่
พี่ปกติไลฟ์สดหนู200,000 1 ชั่วโมงไม่การันตียอดแต่วันนี้หนู
อืม
50,000
อืม
เนี่ยยอดมันก็จะไหลมาเรื่อย
เจนนี่รู้สึกไงบ้างที่เวลามาออกรายการแล้วรันยอดมันก็รันไปเรื่อยๆอะ
เลาะยอดมันก็ยังรันขึ้นเรื่อย
รู้สึกฟินมากค่ะฟินมากมาดามฟินฟินเวอร์
มาดามฟินฟินเวอร์
ใช
ดูดิยอดมั่นก็รันของมันไปเรื่อยๆอ่ะดูดิไม่หยุดเลยอ่ะ
ค่ะ
ๆฮะ
อืม
ที่สุดละ
เอาจริงๆแต่แน่นอนคำถามคือมันก็มีคำถามมากมายเนี่ยแหละอ่ะอย่างเช่น
อืม
มาไลฟ์กับสดกับเจนี่คนกดเล่นกันคนไม่ซื้อกันจริง
ๆยอดคืน
อ่ายอดออเดอร์
ยอดคืน
สูง
ค่ะ
สูง
กดคืนสูง
หนูเรียนรู้ไปพร้อมทุกคนนั่นแหละแต่ว่า
เออใช่
อืม
สุดท้ายอ่ะอยากได้อะไรทักมาบอกหนูจริงๆหนูเป็นคนคุยง่ายมากแล้วรายได้ที่เข้ามาหนูไม่ได้เห็นแก่ตัวสำหรับทุกคนเลยพี่ทักมาบอกอ่ะหนูยกตัวอย่างอย่างเช่นพี่กะละแมใช่ไหมคะ
อืม
อืม
วันนั้นอ่ะเราบวกกันไปอยู่ที่3 ล้านกว่าแต่พี่เขาโดนยกเลิกจริงพี่เขาก็จ่ายหนูแค่2
อืม
ล้านกว่า
อ๋อเหรอ
คือหนูพี่หนูเข้าใจได้หนูก็ไม่ใช่คนหน้าเลือดขนาดนั้นแฟร์ๆก็เขาโดนยกเลิกจริงๆพิสูจน์ได้แล้วเราเป็นคนที่บวก
อ๋อก็แฟร์ๆเนาะ
1,000 ออเดอร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็หักไปเลยให้เลยเพราะว่าพี่กะละแมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ top spender ยอดขายเราก็ต้องรักษาพันธมิตรที่ดีเอาไว้ไม่มี
อืม
อืม
เหตุผลเลยที่หนูจะไปอยากได้แค่เงินแค่นั้นกับมิตรภาพของเราที่ยังมี
อืม อืม
แล้วสรุปเดี๋ยวเราต่อยอดกับพี่กะละแมกันอีกเยอะเลยค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นหลังบ้านเจนนี่ก็ดูแล
ค่ะ ดูแล
ลูกค้าหมด
ดูแลทุกคนอ่ะเหมือนเมื่อกี้เกือบมีดราม่าลูกค้าขายได้30ออเดอร์เขาไปไลฟ์สดร้องไห้นี่ก็
อืม
อืม
โทรกลับไปเลยว่าเดี๋ยวขึ้นให้ใหม่จบ
อ่า
อ๋อเหรอ
จริงๆแต่ว่าการที่30ออเดอร์มันก็มีหลายปัจจัยราคาคู่แข่งผลิตภัณฑ์หรือว่าทำแบบว่า
อืม
wellness มาเยอะหรือยังอะไรเงี้ยมันก็ต้องดูหลายปัจจัยแต่ว่าในเมื่อเขาไม่สบายใจเราขึ้นให้ใหม่
ค่ะแต่แน่นอนคนหนึ่งที่สร้างปรากฏการณ์แล้วก็ประวัติศาสตร์นะตอนนี้จริง
อืม
อืม
ครับ
ๆยอดขายสูงสุดก็คือมาดามฟิน
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมคะ
ตอนนี้คืออันดับหนึ่งของ16วันที่ผ่านมา
16 วันอ่ะขอต้อนรับคุณทรายจากมาดามฟินอีกสักครั้ง
ค่ะ
เย
หนึ่งค่ะ
้
สวัสดีคุณทรายครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้สุดยอด
ดีค่ะ เท่วันนี้แม่มาเลย
70 ล้าน
ฮะ
โอ้โห
77 ล้าน
77 ล้าน1,200,000 คนดู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ไง
พี่ชายสวัสดี
นี่ครับ
ได้มันอย่างนี้
ค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
มาดามฟิน
จริง
สวัสดีค่ะ
นั่งไหนอันนี้
อ่ะตรงนี้
ตรงนี้
นี่มาตรง
ค่ะ
เลย
นี้เลยเห็นบอกว่าถามจริงยอดจริงได้เท่าไหร่เอาแบบไม่ต้องเวอร์ไม่ต้องอะไรเลย
สวัสดีค่ะ อ่า70 กว่าล้านค่ะแม่
70 ล้านติดตรงนี้ไม่รู้หนูติดตรงนี้นะ
ใช่ 70 กว่าล้านอันนี้กล้องหนู
อ๋อก็ใช่ไงก็ติดไว้สิ
ก็ติดไปเลย
ก็ติดได้ดิ
ชอบรายการนี้เรียวเนาะ
ไม่เอาเดี๋ยวไม่
เออ
เรียว
สวย
เรียวมากค่ะ
โอ้ย
ๆอ๋อ
โอเคอย่างที่บอก
70 กว่าล้าน
แต่มันก็ได้เป็นการเป็นเหมือน
70 กว่า
record ของ TikTok เลยล่ะว่าเป็นยอดคนดูที่สูง
ใช่
เยอะ
ที่สุด
สูง
สุด
ใช่
ที่สุด
1.2 ล้าน
คือในแต่ละวันน่ะหนูจะทำการบ้านอยู่แล้วว่าแบรนด์ไหนที่เป็น top spender ของเรายอดจะขึ้นตอนไหนยอดตกตอนไหนคนนอนเวลาไหนอะไรเงี้ยและสรุปมาดามฟินตอนนี้ขึ้นอันดับหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ฮะ
ค่ะ
ก็จริงๆอะเหตุการณ์วันนั้นน่ะใส่รู้สึกว่าก่อนที่ทรายจะไปไลฟ์สดกับน้องเจนนี่ค่ะแม่เราก็มีการมันมีคำถามอยู่แล้วค่ะว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าทรายก็มีการ
อืม ฉันคุยกันสองคนอ่ะ
ใช่
มันอยู่จริงๆคุยกันสองคนจริงๆเจนนี่
ใช่ คุยกันทุกคืนแม่ก็จะส่งมาว่าทรายไปไลฟ์สดกับเจนนี่อะไรอย่างเงี้ย
คุยกันทุกคืน เออ ฉันเห็นเอ้ยกะละแมไปอีด้าเป็นคนไปคนแรกอีด้าไปคนแรก
ไปก่อนเลย แต่ก็ต้องขอบคุณเจนนี่นะเพราะสินค้าด้าหมดโกดังเลย
เออ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ใช่
ไม่ใช่แล้วมัน
ของไม่มีขายแล้วตอนเนี้ย
รู้ยังว่ามันหยุดทำงานจะไป3
หยุดขาย
อาทิตย์อ่ะ
หยุดแฉ
เจนนี่
หยุดแฉไป3 อาทิตย์
บริษัทพี่บริษัทเล็กๆมีคนแพ็คของแค่2
ค่ะ
คนแล้วพอคืนนั้นเจนนี่ขายของหมดโกดังพี่
อืม
พนักงานโทรมาบอกว่าพรุ่งนี้จะแพ็คกันยังไง
ใช่เพราะมันต้องส่งภายในเวลา
ใช่ต้องส่งภายใน 24
อ๋อเหรอไม่ต้องส่งฮะ
มันต้องส่งภายใน
ชั่วโมง
ใช่
เวลา
นี่เลยโทรลางานเลย
ลาหมดทุกรายการเลยนะ
ไปแพ็คของเลย
ลาหมดทุกรายการเลยนะ